มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเอียดเชิญยิ้มเชิญหา จะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษา รุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อนจะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งแต้มหัวใจทั้งคืน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วีวีก่อนบ่ายคลายเครียด The Comedian Thailand Season 2 Miss Grand Royal ฮะ
โอ้โหตำแหน่งเยอะจังเลยครับ
จบแล้วตะกี้จบแล้วค่ะ
ตบแล้วครับปรบมือ
ขอบคุณคะ
มิสแก่รนด์101นะครับน้องวีวี
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ตำแหน่งยาวมากเลย
นิดนึงค่ะคุณพี่หนูเป็นคนชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
โอ้ถ้าขึ้นชื่อนี่เลยทะลุโทรทัศน์ออกไปเลยเนี่ย
ต้องต่อเอา iPad มาต่อไปอีก
ฮ่าแล้วพาตัวอะไรมาด้วยครับ
เอา แดนเซอร์ค่ะ
แดนเซอร์เหรอเนี่ย
แดนเซอร์คู่บาปค่ะ
เฮ้ยเขามีแต่แดนเซอร์คู่บุญ
โอ้หน้าอย่างนี้ไม่น่ามีบุญค่ะ
นี่มาด้วยกันนะคะเนี่ย
นี่ตัวบาปเลยคนนี้ตัวบาป
อ๋อ นี่อย่าว่าไปนะคุณพี่ดูด้วยนี่กำลัง
ทำไมฮะ
in trend
อ๋อโอ้ถึงว่า
เฮ้ยมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
อ๋อแดนเซอร์แต่งตัวแบบกำลัง in trend
กำลัง in trend ฮิตมากใน TikTok
อุ้ยแต่งแบบนี้ก็รู้เลยว่าใคร
ลองทายดูลองทายดู
คิงก่อนบ่าย อะไร
แต่งตั้งแต่8 โมงจำได้เหรอ
เอานี่แต่งให้จำไม่ได้เหรอ
ดูดีๆสิคะดูดีๆ
ทายใหม่ทายใหม่
เป็นดาว TikTok เป็นดาว TikTok
ดาว TikTok
อะไรอะอะไร
ดาว TikTok เลย
ทายใหม่ทายใหม่
ใบหน่อยใบหน่อย
ดาวเด็กดาวเด็กดาวเด็กไอ้
รอเด็ก
เออ
โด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 
ลองดู
ดำดำดำ
อะไรนะ
ดำดำอะไรดำอะไร
ดำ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 
ดำดำ
ดำมากเลยพี่คิงอะ
เอา
ไหนเลยยกเนี่ยโอ้โหดำ
โอ้ยนี่เอาแค่ผิวพอค่ะคุณจะมาอาบอย่างนี้ไม่ได้นะคะคุณจุ๊บเจ๊บ
อะไรครับ
นี่เขาระดับนะคะ
อ่ะระดับไหนครับเนี่ย
ระดับเดียวกันเนี่ย ดูที่แต่งตัวแค่ไม่ได้โป๊ะหน้าแค่นั้นเนี่ย อ้าวอะไรอะ
เดี๋ยวนี้ระดับเดียวกันเนอะ
ใช่ไง
แต่งมาให้อำขนาดนี้ยังดูออกอีกเหรอ
ดูออกครับ
ดำดงไงเขาฮิตมาก
อดำดง
อ๋อกำลังฮิต
ฝาดำดำ ไหวอยู่แล้ว
เนี่ยดูทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ
คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย จริงปะเนี่ย อันดัดท่ากันยังไงอะอะไร ไปดูดำดงมากเลย ยังไงต่อเลยฮะเฮ้ย
จ๋า
สปอนเซอร์ได้เวลามาหรือยัง
อุ้ยได้แล้วค่ะสปอนเซอร์มาแล้วต่อไปนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณทีสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีได้เลยค่ะ อ่ะปรบมือค่ะปรบมือ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณทีอุ้ยมารยาทดี
โอ้ว่ายเป็นนักมวยเลย
ค่ะและต่อจากนี้ไปนะคะขอเชิญคุณทีกล่าวอำลาได้เลยค่ะ
ครับชีวิตผมก็ใช้มาเยอะแล้ว ก็คงอีกไม่นานครับ คงต้องขอกล่าวอะไรของคุณเนี่ย กล่าวคำอำลาอะไร
หนูหยอกเล
โอ้ย
่ น
เหรอ
อุ้ยเบาๆ
หยอกเล่นค่ะเดี๋ยวเชิญคุณทีนะคะกล่าวเปิดงาน2วินาทีได้เลยค่ะ
ครับ โอ้โหอะไรนะกี่นาทีนะ
2วินาทีค่ะ
2 วินาทีผมสวัสดยังไม่ถึงดีก็หมดเวลาแล้วนะครับ
ยากยากยาก
หนูหยอกเล
อ๋อ่
น
ปล่อย กว่าจะคืนตัวมันยากมากนะ
จ้า
ขอโทษค่ะแต่ไม่เป็นไรมาหนูช่วย
นี่ช่วยเลยช่วยเลยช่วยโอ้โห
โอ้ตบ โป๊ะเอาปูนมาฉาบให้มันแน่นเลยดีกว่าไหม โอ้ยถ้าให้กล่าวเปิดงาน2 วินาทีไม่ต้องพูดดีกว่าไหมผมว่าเราไปตามร้านค้าต่างๆเลยดีกว่าว่าวันนี้มีร้านอะไรอร่อยอร่อยมามาก
พร้อมนะครับ
ได้เลยค่ะคุณที
พร้อมนะครับ
แต่จะไปธรรมดาก็ไม่ได้ต้องไปแบบก่อนบ่ายคลายเครียดเท่านั้น music ค่ะ
และ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่ไงคะคุณทีเป็นไงบ้าง
คุณที
นี่ร้านของเรานะคะนี่เพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้น
แล้วเอาน้ำจิ้มมาทำไมไม่เอาของกินมาด้วยเลยล่ะ
ของกินเต็มไปหมดเลยคุณไม่เห็นเหรอคะ
โอทีโอเคมากทีโอเคมาก
คุณทีครับเชิญร้านแรกก่อนเลยครับนี่ครับ
ฮะ บางคนสงสัยเอ๊ะทำไมเรียกคุณที
ก็จะถามเหมือนกันค่ะเป็นฝรั่งหรือเปล่า
ก็ที T double E อ่านว่าที
ค่ะ
แต่ถ้าไทยๆเรียกตี
โอ้
อ๋อแต่ไทยเรียกตีถ้าภาษา
ครับ
ตี
อังกฤษนี่ที
T double E T
อ๋อแล้วถ้าสองทีล่ะคะ
สองทีเบิ้ลเลย
เบิ้ล
ดูกล้ามเป็นมัดเลยอะ
แสดงว่าชอบเบิ้ลรู้ใจกันนะคู่นี้
ค่ะ
ร้านแรกครับพริกหนุ่มทรงเครื่องครับ
เอ๊ะ
ว้าว
เดี๋ยวพริกหนุ่มทรงเครื่องแล้วทำไมมีไส้แตกด้วยล่ะ
นี่
ไหน
นี่เจ้าของร้านไส้แตก
โอ้ไปเย็บก่อนละคะไปเย็บก่อนค่ะ
ไม่ได้แตกอย่างนั้นค่ะ
เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำนะคะ หนูชื่อปอนะคะ มาจากร้านพริกหนุ่มทรงเครื่อง ตลาดจีนซากแง้วค่ะสัตหีบจ้า
สัตหีบ
สัตหีบ
ตลาดซากแง้วเขาจะมีงานมีอะไรแล้วอาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
แต่เชื่อเลยว่าสัตหีบของแท้
เพราะว่า
เอาทหารมายืนขายเนี่ย
ไม่ใช่เขาตัดผมมา
เขายืนช็อปให้เลย
เป็นพี่น้องกันป่ะครับ
โอ้โห มายืนคู่ขนาดนี้เป็นพี่น้อง
ไม่ก็หน้าคล้ายกัน
เนื้อคู่ไงเนื้อคู่
มายืนคุมกับใครแซวที่ร้านนะครับโบ๊ะเลย
ไม่ได้โบ๊ะด้วยนะเขาโบ๊ะด้วย
ราคายังไงครับ
1 ชิ้น 20 บาทค่ะ 3 ชิ้น 50 ค่ะ
และอันนี้ใช้พริกอะไรครับ
พริกหนุ่มค่ะ เราใช้เป็นไซส์คัดไซส์พิเศษเลยค่ะ เป็นไซส์ใหญ่ ๆ เลย
ครับ
เดี๋ยวเรียกพริกหนุ่มไม่ได้เรียกพริกหยวกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มใช่ค่ะ
แต่ที่ผมถือนี่ไม่ใช่พริกหนุ่มนะ
พริกอะไรคะ
พริกชี้ฟ้า
เฮ้ย ที่บอกว่าไส้แตกนี่ไส้แตกยังไงพี่
ไส้ข้างด้านในอะค่ะ เราจะคว้านไส้ออกแล้วเราจะยัดเนื้อเข้าไปให้มันแตกออกค่ะ ไส้ตัวนี้นะคะเป็นไก่กับปลาอินทรีผสมกันค่ะ
อะไรนะ
ไก่กับปลาอยู่ด้วยกัน
ไก่กับปลาอินทรีค่ะ
ไก่กับปลาอินทรี
ใช่
ขอทานได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
มันเผ็ดมากไหมครับ
นิดหน่อย
ปึ๊บ
เป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
พริกหนุ่มเนี่ยยังกรอบอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เผ็ดด้วยนะ
โอ้ยชิ้นใหญ่มาก
รสชาติ
3 ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาทค่ะ
ไม่เผ็ดจนเกินไป โอ้เพราะว่ากำลังจะถามแล้วพริกแบบนี้จะเผ็ดหรือเปล่า
กินได้เลย
ถ้าเวลาเราทานเราต้องจิ้มทางหัวก่อน แล้วก็ทานทางปลายเพื่ออรรถรสในการทานค่ะ
เวลาจะทานนี่จิ้มหัวก่อน
จิ้มหัว
จิ้มหัวก่อน
จิ้มหัวได้
คนละหัว
ช่วงร้านมหาสนุกเฮ้ย วู้ โอ้โห ดีไซน์ก็สวยทรงก็สวยสีก็สวย ว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องครับนี่อีซูซุรุ่นอะไรครับ
อุ้ยใหม่ Isuzu D-Max Pick Up 4 ประตูเหนือลิมิตพิชิตโลกปลดล็อกนิยามใหม่แห่งปิกอัพกับสุดยอดยนตรกรรมระดับ top class จาก Isuzu ค่ะ
แล้วภายในเป็นไงบ้างครับ
อุ้ยภายในเหรอครับพี่ห้องโดยสารหรูหรามาพร้อมเทคโนโลยีที่เหนือระดับปลดล็อกสู่ประสบการณ์การเดินทางที่ลงตัวในทุกมิติหน้าจอ Integrated MID ขนาดใหญ่ 7 นิ้วแสดงข้อมูลที่หลากหลายรูปแบบที่สำคัญสามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ 2 แบบ 2 สไตล์เชื่อมต่อข้อมูลกับ Infotainment Display ทำให้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
และเบาะนั่งดีไซน์ใหม่นะคะมาพร้อมเทคโนโลยี Cool Max ที่ช่วยลดการสะสมความร้อนค่ะพร้อมระบบปรับไฟฟ้า8ทิศทางในตำแหน่งที่นั่งคนขับด้วยนะคะ
ค่ะและ Charging Socket แบบ USB-C ทั้งที่นั่งด้านหน้าและก็ด้านหลังบอกเลยว่าชาร์จได้รวดเร็วค่ะ
ล้ำมากครับ
และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ค่ะควบคุมอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเลยนะคะและยังสามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กแบบ PM 2.5 ได้ด้วยค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
และยิ่งเรื่อง PM 2.5 เนี่ยมันดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับผมขอตัดสินใจสักประมาณ
ใช่ค่ะ
7-8 วันแล้วก็แล้วกัน
ไอ้คุณพี่ขา7-8 นาทีได้ไหมคะ
หยอกเล่นครับ จองเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดเตรียมให้เลย
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณพี่นอนรอสักครู่นะคะ
นั่งรอดีกว่า
อ๋อได้ค่ะ
พี่จุ๊บจิ๊บพี่จุ๊บจิ๊บ
อะไร
พี่ผมมีเรื่องตื่นเต้นเล่าให้ฟังพี่
เป็นยังไงตั้ม
เฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนไอ้ตั้ม
เรื่องตื่นเต้น
ค่อยๆเล่าค่อยๆพูดโอ้ยยังไม่ทันเล่าก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ก็เรื่องตื่นเต้นไงพี่
เรื่องอะไร
ก็เมื่อวานเนี้ยผมไปเที่ยวสวนสัตว์มาพี่ ผมเห็นลูกฝรั่งตกลงไปในบ่อจระเข้
เฮ้ย
ผมตกใจเลย
แล้วโดดลงไปช่วยมันเปล่า
ก็ตอนแรกว่าจะช่วยแล้วพี่แต่ผมนึกขึ้นได้เฮ้ยจระเข้ไม่กินผลไม้นี่หว่า
ลูกฝรั่งที่เป็นผลไม้
ต
กไปในบ่อแค่ไม่ใช่ลูกฝรั่งที่เป็นคนเหรอ
ไม่ใช่พี่
เฮ้ยตื่นเต้นทำไมวะ
โอ้โหยังมีอีกนะพี่
ยังไง
ยังมีอีกเมื่อวันก่อนเนี่ยผมไปเที่ยวสวนสาธารณะมาผมมองไปรอบๆนะพี่เหมือนผมอยู่ในสวนสัตว์เลย
เหมือนอยู่ในสวนสัตว์ยังไงวะ
ผมเจอม้านั่ง
นี่มันได้ตรงโห่เนี่ยแหละ
เหรอมุกมันเก่าไปเหรออะไรวะโอ้โหขอบคุณอาจารย์วิทย์
แอบนัดกับพี่วิทย์มา
ได้เขาส่งให้ไง
น้องเอาลูกฝรั่งมาสองที่
เอาอีสุมาสองคัน
แต่
พี่ชอบนี้เหรอเนี่ย
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
ฝรั่งไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ตามงาน
ใช่ค่ะ
ตามงานอีเวนต์
ใช่ค่ะ
ประจำอยู่ที่ตลาดไหนไหมฮะ
ประจำอยู่ที่วันเสาร์วันอาทิตย์จะประจำอยู่ที่ตลาดจีนซากแง้วแล้วก็กรุงเทพนะคะเจอกันได้ที่คลองลัดมะยมนะคะ ทุกวันหยุดนะคะตะเลิกแล้วก็เสาร์อาทิตย์เช่นกัน
ครับผมแล้วก็อยู่ที่ตลาดเราด้วยครับเชิญยิ้มเชิญอร่อย
ครับผม
ฝากผลงานนะฮะ
พริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตกนะฮะใครที่อยู่สัตหีบก็ไปที่ตลาดซากแง้ว
ใช่ค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตให้ฝากเบอร์โทรหน่อยนะพี่
ค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวฝากร้านพริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตกด้วยนะคะสามารถติดต่อนะคะเบอร์โทรที่ 0804974287 นะคะโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอร่อยจริงอร่อยจริง
คัดสรรร้านเด็ดมาให้อยู่แล้วนะครับ
ร้านต่อไปนี่มาเรามาคิง
หาว่าไงคะ
ร้านไปคิง
คะ
เรียกอะไรไม่ได้เรียก
ก็คิง
ไม่ฉันบอกว่ามาร้านคิงออกโตพุส
ชื่อร้านเขา
นี่ชื่อร้านคิงร้านคิงนี่เป็นปลาหมึกเป็นปลาหมึก
สวัสดีคุณอุ้ยพ่อค้า
สวัสดีครับ
พ่อค้าหล่อ
เหรอ
ใช่
แหมเราก็เก็บอาการหน่อยสิ
อ้าว
นี่
ใช่ไหม
รู้ไหมคะทำไมพ่อค้าถึงมีหนวด
ทำไมอะคะ
เพราะในทะเลไม่มีใบมีดโกนขาย
นี่
ต้องรีบ
มุกปลาหมึก
ไม่ต้อง
มุกนี้เขาเล่นกับปลาหมึกไม่ต้องรีบ
มุกปลาหมึกกันเลยมุกปลาหมึก
แต่แล้ว
แนะนำตัวแนะนำร้านนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บอสนะครับ จากร้าน King Octopus ราชาปลาหมึกครับ เป็นคนเพชรบุรีครับ ปลาหมึกที่ได้มาเนี่ยเป็นปลาหมึกจากเพชรบุรีล้วนๆเลยครับ
โอ้โหไงเพชรบุรีติดทะเล
ติดทะเลติดทะเล
ไม่เพราะปลาหมึกนี่มันมีหลายแบบ อันนี้ปลาหมึกนี่เขาเรียกว่าปลาหมึกอะไรครับอย่างนี้
ถ้าคนไทยจะเรียกว่าปลาหมึกสายครับ
ปลาหมึกสาย
ใช่แต่เรานำมาแปรรูปให้เรียกว่าปลาหมึกทาโกะครับ
เฮ้ยทาโกะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นปลาหมึกทาโกะเพราะว่ารูปร่างมัน
เป็นอันเนี้ยที่ดังจริงๆ คือประเทศญี่ปุ่นเกาหลี เขาจะนำเข้าจากไทยไปที่ประเทศ แต่เราว่าคัดจากปลาหมึกที่เขาส่งออกอะเอามาขายให้คนในประเทศไทย
นี่
จะบอกว่านี่คือไซส์ที่เขาส่งออกเลยแต่ว่าเรานำมาขายในประเทศไทยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือคัดจากประเทศไทยส่งออกไป
ใช่ครับ
แล้วก็เอาจากประเทศนู้นส่งเขากลับมาที่ไทย
เอาก่อนที่จะส่งไปสิคุณ
ก่อนส่งไปแล้วก็เอาไว้ส่วนหนึ่ง
จะไปหลายรอบทำไมล่ะ
ดูใกล้ๆเลยนะครับ
ตัวใหญ่มาก
ปลาหมึกทาโกะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตลองนะฮะ คุณทีลองครับ คุณทีลองชิมเลยครับ
เราหมักด้วยอะไร
แต่ถ้าเกิดเป็นเราดูในหนังไอ้เหมือนพวกประเภทปลาหมึกยักษ์ที่มันมีหนวดรัดอะไรเยอะแยะมากมาย
นี่ครับใส่น้ำจิ้มเลยไหมครับ
เฮ้ยเป็น
ทีเด็ดเขา
น้ำจิ้มครับเนี่ย
ทีเด็ดอยู่นี่
รสเด็ด
จิ้ม
อุ๊ยดูนะ
ซีฟู้ดอันนี้มีทั้งหมดกี่ไซส์คะเนี่ย
มีทั้งหมดไซส์ M L แล้วก็ XL ครับ
อันนี้เขาเรียกไซส์อะไรอันนี้ไซส์อะไร
อันนี้ไซส์ M ครับ 100
ไซส์ M ยังเยอะขนาดนี้
ไซส์ M พอดีทาน
100 บาท
ใช่ครับ
คุ้มมาก
เท่าไหร่นะ
100 บาทครับ
โอ้ขออนุญาตนะครับ
ตี
เป็นไงโอ้โหแน่นๆเลยอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ถูกต้องต้องเป็นแบบ
ฉ่ำๆเลยค่ะ
นี้นะ
เด้ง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 
หมึกนี่เราหมักด้วยซีอิ๊ว
หอม
เราหมักด้วยซอสเกาหลีครับ
ซอสเกาหลีอ๋อ
น้ำจิ้มหอม
น้ำจิ้มกำลังดีเลยครับ
น้ำจิ้มเราใช้มะนาวแท้จากเพชรบุรี เพราะว่ามะนาวเพชรบุรีมันจะมีความหอมที่ไม่เหมือนใคร
อ๋อมิน่ามะนาวแท้รสชาติหอมแบบนี้นี่เอง
โอ้โหแค่เมื่อกี้เขาแบบกลิ่นมะนาวเตะจมูกเลย
เนื้อเด้งเลยนี่ตรงหนวดนี่เด้งเด้งเด้งแล้วตรงหัวนี่นวดนวดหนึบดีหนึบดี
น้องพี่พี่ฮะ
ค่ะ
ลองชิมหนวดเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ไม่หนวดพี่เขาเลย
หนวดปลาหมึกสิคะ
แล้วหมึก
บอกให้หนูแบบว่าสงวนตัวหน่อยแล้วจะชี้อย่างนี้เดี๋ยวมาชิมจริง
เอาเราก็โอ้โห
แล้วหมึกที่ใช้คุณผู้ชมสังเกตนะคะ จะเป็นหมึกตัวผู้ค่ะ
รู้ได้ไงฮะ
มันมีหนวดค่ะ
หนวดเปี้ยนอยู่กับหนวดเขาเนี่ย
น่าเล่นตั้งแต่แรกแล้ว
เป็นไงฮะ น้องวีวีครับ
คุณลองทาน
กรอบมาก
เอาแล้วปึ๊บ
แล้วจะหาว่าพูดไม่เหมือนกัน
ตอนแรก พี่คิดว่าแบบตัวใหญ่ต้องเหนียวแน่เลยแต่ไม่เลย
ครับ
รสชาติดีมากน้ำจิ้มกลมกล่อม
คุณจุ๊บจิ๊บ
ครับ โอ้โห ใหญ่ไปพี่
ฮะ
ใหญ่ไปโอ้โหเล็กไปได้ๆได้ครับ
อันนี้กลาง เป็นไง
อร่อยมาก
พอเคี้ยวแล้วแบบกลิ่นเนี่ยมันนึกถึงเขาวังเพชรบุรีเลยค่ะ
ทำไมต้องไปนึกถึงเขาวังเพชรบุรี
สัญลักษณ์ของเมืองเพชรค่ะนี่คือว่าความหวานความกรอบอร่อยของมันเนี่ยแหลมคมเหมือนปราสาทวังเขาเพชรบุรีค่ะ
เหรอ
เอาไม่มีมุกเหรอคะเนี่ย
ผมบอกเขาคนเพชร
คือกินแล้วได้กลิ่นและบรรยากาศนึกถึงเพชรบุรี
คือคำแรกสัมผัสแรกคือน้ำจิ้มเขาแบบโอ้โหโดดเด่นมากนะครับความหอมของมะนาวนะครับแล้วเจอกับปลาหมึกที่เขาคัดสรรมาเป็นพิเศษที่เด็ดมากๆครับราคาไม่แพงมีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
มีราคาถ้วยเล็ก100ถ้วยใหญ่200แล้วก็ถ้วยไซส์พอดีจุก500 บาทครับ
พอดีจุกอันนี้ขนาดถ้วยเล็กสุดนะดูยังได้ขนาดนี้เลย
อันนี้100 บาท
ใช่ครับนี่ถ้วยไซส์ M 100 บาท
คุ้มครับคุ้มครับกับปลาหมึกและที่เนื้อเด้งๆขนาดนี้แล้วน้ำจิ้มที่อร่อยด้วย
แล้วก็มะนาวตอนนี้คือราคาแพงมาก
ใช่
แต่เราก็ไม่มีการลดมะนาวไม่ใช่มะนาวปลอมเราใช้มะนาวแท้อย่างเดียว
โอ้ยมะนาวลูกละ10 กว่าบาทแล้วตอนนี้
ก็มะนาวแพงไงเราก็ต้องใช้แต่ว่าเราจะลดปลาหมึกออกตัว2ตัว
ไม่ใช่
ใส่เท่าเดิม
ใส่เท่าเดิมปริมาณเท่าเดิม
เราใส่ผักเพิ่มเอา
อ๋อเราเน้นผักใส่มันจะได้ปลาหมึก
ขอถามนี้ขนาดจุกนี่เท่าไหร่นะคะ
จุกนี่ไซส์500ครับเป็นไซส์ใหญ่
ขนาดจุกนี่500
ใช่
ขนาดโกนเท่าไหร่คะ
ก็ต้องขอขอบคุณร้านคิงขอบคุณมากเลย
ฝากเบอร์โทรก่อนครับ
ให้เขาฝากร้านหน่อย
ครับก็ฝากร้านครับร้าน King Octopus ราชาปลาหมึกนะครับเบอร์ติดต่อ 088-958-5455 ครับแล้วก็สาขาหลักอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรถ้าใครอยากชิมอยากลองไปที่ตลาดนัดจตุจักรศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นตลาดจตุจักรครับแล้วก็มีทั่วประเทศมี70 สาขาแล้วก็มีต่างประเทศมีสิงคโปร์ลาวกัมพูชา3ประเทศครับ
โอ้โหสุดยอด
ครับผม
70 สาขา
แล้วก็ไปงานเราด้วยฮะเชิญยิ้มเชิญอร่อย
ประจำอยู่ที่เชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าของงาน
ตัวจริงจริงมาแล้ว
มาแล้วเจ้าของงานมาแล้ว
อยากจะชิมได้ไหมเพราะว่าผมเป็นคนชอบปลาหมึก
นี่เลย
อันนี้จะเป็นซอสเกาหลี
หรือว่าพี่
ต้องไปกินเกาหลีเปล่าเนี่ยหรือไงเอาซีฟู้ดซีฟู้ด
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาแบบสองอย่างเลยได้ไหม
ได้
เอาแบบกินทีละอย่างอ่ะ
ได้เลยครับ
เอาแบบที่สบายใจเลยได้ไหมไม่ต้องใส่เยอะเพราะไม่กินเผ็ด
อันนี้ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดมากครับ
ไม่เผ็ดมากเหรอ
ดีเลยครับ
เพราะว่าเป็นคนชอบเผ็ดเพราะชอบเผ็ดอยู่แล้ว
เป็นคนที่บอกไม่กินเผ็ด
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่กินเผ็ดแต่เป็นคนชอบกินเผ็ด
ชอบกินเผ็ดแต่
ชอบกินเผ็ดมาก่อน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกิน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินเผ็ด
อันนี้กำลังดี
ไหนกินเผ็ดจะไหมกินเผ็ดไหนกินเผ็ดจะไหมกินเผ็ด
ตอนนี้เอาเป็ดน้ำลายแตก
น้ำลายแตกจริงครับน้ำลายแตกจริง
แล้วพี่เป็ดเป็นคนที่เวลาจะกินอะไรพอนึกถึงพวกเขาจะเงี้ย
มันเห็นแล้วมันโอ้โหมันอยาก
ฟู้ดนี่กลม
มันอยากเลยมันอยาก
นี่ครับกล้องนี้นะครับนี่ครับ
กล้องไหนอะ
พี่บอยพี่บอย
อยากให้กล้องส่ง
เป็นปลาหมึกตอนปลาหมึกที่ไหนเนี่ย
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรียังทำไมมันตัวมันเล็กอ่ะ
มีตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
อ๋อมีตัวเล็กตัวใหญ่นี่มันเป็นลูกมัน
ลูกปลาหมึกครับ
นะเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับมีหนวด
ตัวผู้มี
แล้วไง
โดนแล้วหนึ่ง
แสดงว่าดูก่อนบ่ายบ่อย
เลย
เป็นไงหนวดเป็นไงครับหนวด
อร่อยกรึบกรึบไม่เหนียว
แล้วตรงหัวเป็นไงฮะตรงหัว
นิ่มเลยมัน
นี่
หัวปลาหมึกไม่ใช่หัวมัน
หัวหมึกคือตรงหัวที่กินไปมันรู้สึกหนึบหนึบมันมันครับแต่ ตอนหนวดนี่เด้งเลย
เด้งเลยเด้งเลย
น้ำจิ้มเป็นไงครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
แซ่บ
นี่
เรามาลองสูตรแบบซอสเกาหลี
เกาหลี
ซอสเกาหลีครับ
สูตรเกาหลีนี่จะใส่เนื้อช้างด้วยนะคะ
รู้ได้ยังไงอ่ะ
มันมีงาค่ะนี่ว้า
กล้องดูครับกล้องดูครับมีงาครับกล้องดูครับนี่
ซูมที่งาเลยค่ะ
เหมือนหมูกระทะเลยทำมาจากเนื้อช้าง
นี่มีงามีงา
เป็นไง
นี่ขายที่ไหนบ้างเนี่ย
นี่เขามีหลายสาขาทั้งต่างประเทศก็มี
70 สาขาครับ
ทั่วประเทศเหรอ
ใช่ครับ
นี่เขาไปกับเชิญยิ้มเชิญอร่อยไปกับเชิญยิ้มเชิญอร่อยและขายดีมากครับ
ไปของเราทุกที่
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ของดี
แล้วขายต่างประเทศด้วยเหรอ
ครับผมคิงออกเตอร์พุทออกโตพุท
นี่มันเป็นน้ำจิ้มอะไร
เป็นซอสเกาหลีครับ
เกาหลี
ซอสเกาหลี
ใช่ฮะ
ซอสเกาหลี
เด้ลองชิมเด้ลอง
ยองอาเซโยเลย
ถ้าเป็นเกาหลีเหนือก็ซอสเกาหลีเหนือเจ้า
โอ้ย
เกือบละ
เดี๋ยวนะขอโทษนะ
อยู่เฉยๆสักก็ดีละ
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแย่หูหมีเอาหางหมีมาแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูดีๆหูหมีหูหมู
อีกทีอีกทีอีกที เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูแล้วมาแย่หูหมีเอาหางหมีแล้วมาแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมู
มันอยู่ตรงไหนครับคิงรับผิดชอบนะคิงอุ้ย
เป็นไงคะหายไหมคะ
เป็นไงเผ็ดไหมครับ
เผ็ดกระเป๋า